มาวิเคราะห์การเลือกตั้งกันสักนิดนึงค่ะ ทางคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจันทบุรีนะคะ ก็เปิดเผยถึงการเลือกตั้งในปีนี้ของจันทบุรีครั้งนี้ว่าเป็นการแข่งขันที่คู่ขี้สูสีแล้วก็น่าจับตามองเลยล่ะค่ะ โดยดรชูวงศ์อุบาลีคณบดีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะคะ ท่านก็พูดในเรื่องของหลักในการตัดสินใจของชาวจันทบุรีเนี่ยจะมีอยู่ภายใต้สามปัจจัยก็มีการวิเคราะห์กันออกมานะคะสามปัจจัยนั่นก็คือ อยู่ที่ตัวผู้สมัคร นะคะการลงพื้นที่พบพี่น้องประชาชนแบบไม่เปิดตัวพรรคการเมืองมายาวนาน ในส่วนนี้เนี่ยย่อมมีความได้เปรียบมากกว่าการที่ผู้สมัครที่เพิ่งจะมาเปิดตัวในสื่อออนไลน์หลังวันที่ลงสมัครอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้คนจันทบุรียังคงยึดในเรื่องนโยบายด้านเศรษฐกิจเรื่องปากท้องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาเป็นอันดับแรก แล้วก็ตามด้วยนโยบายเฉพาะพื้นที่อย่างพวกเรื่องปัญหาราคาผลไม้ปัญหาภัยแล้งหรือว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมสังคมเยาวชน ส่วนในเรื่องการเลือกพรรคคาดว่าจะเป็นการตัดสินใจจากสื่อหลักและออนไลน์ซึ่งการจะชนะทั้งคนทั้งพรรคสำหรับจันทบุรีเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากที่สำคัญคือการดูเรื่องช่วงวัยค่ะอายุของคนจันทบุรีเนี่ยที่แน่นอนว่าคล้ายคลึงการกับการกับขั้วการเมืองระดับประเทศนะคะก็คือขั้วอนุรักษ์นิยมกับขั้วเสรีนิยมที่กลุ่มเด็กรุ่นใหม่ปัจจุบันนี้มีความชัดเจนนะคะในการเลือกพรรคแต่ในส่วนของการเลือกคนแน่นอนค่ะว่ายังคงเลือกผู้สมัครบางคนเนี่ยนะคะที่มีผลงานและกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีอยู่ในพื้นที่มานานเนี่ยก็จะเล็งเห็นศักยภาพการเลือกคนเนี่ยก็จะไม่เลือกพรรคมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในจันทบุรีค่ะ
บัตรเลือกตั้งมันเป็นสองใบใบหนึ่งเลือกคนใบที่สองเลือกพรรคซึ่งซึ่งมันแยกเลือกฉะนั้นพรรคการเมืองก็ต้องออกแคมเปญพรรคการเมืองก็ต้องทำทุกๆวิถีทางเพื่อที่จะให้ตัวเองมีคะแนนอันที่สองเป็นตัวนโยบายซึ่งก็จะตามมาจากตัวพรรคการเมืองที่เราจะเห็นนโยบายต่างๆที่ที่ออกมาแน่นอนครับหลายคนก็จะมองว่าเป็นนโยบายประชานิยมซึ่งซึ่งถือเป็นเรื่องปกติแหละครับวันนี้นโยบายของทุกพรรคการเมืองก็เป็นในลักษณะนั้นหมดนะครับแล้วเมื่อเข้าไปเป็นรัฐบาลก็ก็ต้องเป็นลักษณะนั้นเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็ก็ก็ปัจจัยส่วนหนึ่งที่ที่ในอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้พรรคการเมืองหนึ่งประสบความสำเร็จก็มาจากนโยบายประชานิยมก็มีการลอกเลียนแบบกันมาเป็นเรื่องธรรมดานะครับส่วนตัวแสดงที่สามเป็นเป็นตัวแสดงที่สำคัญและเป็นปัจจัยที่สำคัญก็คือต้องถือว่าเป็นตัวนักการเมืองเองนะครับวันนี้นักการเมืองก็จะมีนักการเมืองที่จะเป็นนักการเมืองรุ่นเก่าที่ใช้วิธีการหาเสียงวิธีการทำงานแบบเดิมๆก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็นักการเมืองรุ่นใหม่ก็มีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตเราจะเห็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่เป็นทายาทนะครับฉะนั้นการเมืองแบบนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็สังคมก็รับรู้ผ่านสื่อออนไลน์มากขึ้นนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดมันไม่ใช่แค่การไป การตัดสินใจจะไปอยู่ที่สื่อออนไลน์สำหรับตัวนักการเมืองนะครับตัวสสตัวผู้สมัคร สิ่งสำคัญคือการลงพื้นที่ยึดติดกับประชาชนอันนี้สำคัญที่สุดแล้วผมก็ก็คิดว่าเป็นปัจจัยที่ที่ ประชาชนจะตัดสินใจเลือกยากพอสมควรนะครับแน่นอนครับเวลาเลือกเราเลือกคนงั้นการตัดสินใจเลือกคนเนี่ยประชาชนก็จะเลือกในคนที่อยู่กับพื้นที่มาโดยตลอดซึ่งผมมองว่าอันนี้เป็นเป็นผลที่เป็นผลดีต่อระบอบการเมืองนะครับเพราะว่าผมมองว่าการเมืองมันมีหลายความหมายซึ่งความหมายหนึ่งก็คือการการเมืองเป็นเรื่องของสาธารณะฉะนั้นถ้าคนทำงานการเมืองก็ต้องเป็นคนที่ทำงานเพื่อสาธารณะจริงๆแล้วก็อยู่ติดกับพื้นที่จริงๆทำงานใกล้ชิดกับประชาชนจริงๆสุดท้ายวันนี้ คุณงามความดีที่เขาได้สั่งสมมาเนี่ยก็จะเป็นผลที่ทำให้เขาได้รับการเลือกตั้งมานะครับแต่ในกรณีนี้ก็จะมีจุดที่จะเป็นจุดตัดสินใจนิดนึงก็คือว่าในเมื่อเราชอบตัวบุคคลแต่เราอาจจะไม่ชอบพรรคการเมืองนั้นๆนะครับซึ่งซึ่งอันนี้นะครับแน่นอนครับตัวผู้สมัครเองก็จะต้องเอาตัวรอดไปก่อนก็คือหาเสียงเพื่อตัวเองไปก่อนก็ยังไม่ได้หาเสียงเพื่อพรรคการเมือง